ถูกเลือกปฏิบัติมากที่สุดในสังคมอินเดียในขณะนี้นะครับอันนี้ปัจจุบันนะไม่ได้หมายถึง 2000 ปีก่อนในปัจจุบันนี้แหละ ยังโดนอยู่นะยังไม่เลิกนะ เอาไหนรัฐธรรมนูญเลิกรัฐธรรมนูญไม่ให้มีนะแต่ว่ามันยังมีอยู่นะ เพราะว่าความเชื่อเนี่ย ในสมัยนู้นที่บอกว่ามีวรรณะเนี่ยสี่วรรณะ พราหมณ์สูงสุดนะครับอาจารย์แพทย์ผู้ค้าลูกคือกรรมกรเนี่ย มีการแต่งงานข้ามวรรณะลูกมาเป็นจัณฑาล คนจัณฑาลเนี่ยจะถูกวรรณะอื่นรุมรังเกียจจนถึงกับไม่กล้าจับต้อง โดนตัวไม่ได้เพราะเป็นเสนียดจัญไร กลัวติดเชื้อโรคยิ่งกว่ากลัวคนเป็นเอดส์นะ คนเป็นเอดส์และจัณฑาลพอๆกันเนี่ย โดนเงาก็ยังไม่ได้นะ โดนเงายังไม่ได้มันคิดยังไงของมันเนี่ยนะ เงานี่มันไม่ได้เป็นคนนะครับ เงามันเกิดจากแสงนะมันผ่านไปไม่ได้มันก็เป็นเงา